ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกทำอาชีพสุจริตหารายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวแต่กลับมีคนบางกลุ่มเลือกที่จะเป็นมิจฉาชีพออกตระเวนหลอกลวงประชาชนเพื่อขโมยเงินและสิ่งของสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งในหลายๆพื้นที่ และเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นอีกแล้วกับร้านค้าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีเรื่องนี้มาแจ้งเตือนครับ เมื่อได้ทราบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพเข้าร้านค้าทำทีเป็นซื้อของก่อนหลอกขโมยเงินและของมีค่าไปได้นับหมื่นบาททีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยองจึงลงพื้นที่พูดคุยกับคุณนิพาพรรัฐศรีมาผู้เสียหายเจ้าของร้านของชำตั้งอยู่ที่บ้านดอนสายในตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองคุณนิพาพรเล่าเหตุการณ์ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนช่วงประมาณเที่ยงมีคนร้ายสองคนเป็นชายและหญิงขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านตอนแรกไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแต่หยิบหมวกมาใส่ช่วงที่เดินเข้ามาในร้านทำทีว่าขอซื้อกล่องกระดาษคุณนิพาพรจึงเดินเข้าไปในร้านฝ่ายหญิงจึงสบโอกาสเปิดลิ้นชักโต๊ะหยิบพระห้อยคอหนึ่งองค์และเงินอีกจำนวนหนึ่งรวมมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก่อนฝ่ายชายจะบอกว่าไม่เอากล่องกระดาษแล้วและขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกระทั่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมงคุณนิพาพรได้เปิดลิ้นชักเพื่อจะทอนเงินลูกค้าแต่เงินได้หายไปแล้วจึงรีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองระยองปัจจุบันก็ยังจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้
ดูจากกล้องไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแต่พอเดินเข้าร้านเราปุ๊บ
ใช่ ใส่
ใส่หมวกเลย
ใส่หมวก
แล้วก็เดินเข้ามาขอซื้อกล่องแล้วก็พาไปดูกล่องหลังบ้านเราเราเห็นไหมคะว่ามีผู้หญิงเดินเข้ามา
ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็น ไม่เห็น
อันนี้ก็ดูจากกล้องเหมือนกัน
ดูจากกล้องเหมือนกัน
อ๋อแล้วเราเห็นว่ามีที่ตะพงด้วยไหม
หนูเห็นว่าใช่เห็นมีคนมาส่งเบียร์เนี้ย
จ้ะ
เขาเขาเอาคลิปหนูมาไปให้ทางร้านนู้นนะเขาดู
อ่า
แบบไปเผยแพร่ค่ะว่าเคยเห็นไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
บอกว่าเออสองคนเนี้ยเคยมาเหมือนกัน
อ่า
เคยมาแต่ว่าไม่ได้อะไรไป
ด้านการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับคดีนี้ทางพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนตพันธ์พิพัฒน์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองได้ให้ข้อมูลว่าทางฝ่ายสืบสวนกำลังเร่งดำเนินการและมีหลักฐานลักษณะคนร้ายชัดเจนจากกล้องวงจรปิดโดยฝ่ายชายจะมีลักษณะรูปร่างใหญ่ผิวดำสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรส่วนฝ่ายหญิงลักษณะตัวไม่สูงดังนั้นหากประชาชนพบเห็นให้รีบแจ้งตำรวจทันที
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยว่า อาชญากรรมแบบนี้นะครับ จะฉวยโอกาสโดยที่ เจ้าของบ้านเจ้าของร้านอยู่คนเดียว โดยเฉพาะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นคนที่สูงอายุจะใช้โอกาสอย่างนี้นะครับ ก็ฝากเตือนมานะครับก็ตอนนี้ก็เชื่อว่าฝ่ายสืบสวนกำลังออกติดตามจับกุม
เพราะมิจฉาชีพอาจเข้ามาได้หลายรูปแบบเราจึงต้องรู้จักสังเกตระมัดระวังและไม่ประมาท โดยเฉพาะผู้ที่ต้องอยู่บ้านหรือดูแลร้านค้าเพียงลำพัง เมื่อเห็นลักษณะไม่ชอบมาพากล ไม่ควรเปิดรับ หรือควรแจ้งให้ญาติพี่น้อง หรือคนใกล้ชิดมาอยู่ด้วย เพื่อลดความสูญเสีย และป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ หรือหากเกิดเหตุไม่มีใครช่วยเหลือ สามารถแจ้งมาได้ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด หรือประสานผ่านทางแอปพลิเคชัน M-Rescue ร่วมด้วยช่วยกัน เราพร้อมประสานการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง